ขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Bomb Map เล็งยิงบูมนะครับผม สามทับสามตอนจบครับ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากผมจะมา วี วี พี เย่กันนะครับผมผมได้สัตว์เลี้ยงใหม่ มีชื่อว่า ช่างมันเถอะเออครับผม มันเล่นกันเลย อืมลากอยลากอย นี่เล่นทีมนะครับผมไม่ตีผมแต่ผู้ชาย ยกเว้นเราอะ เอ้ยเหมือนสลับกันเลยอะผู้หญิงงั้นสองอันนี้หนึ่งอันนี้ชายสองเฮ้ยทำไมผมต้องเป็นอันนี้อะ ดูต้องให้ฝั่งมันเริ่มก่อน โอ้ยตาม ยิงกระหน่ำ ดูดิมันยิงแรงมากเลย ไม่ไม่ค่อยต่างกันนั่นเนี่ย โอ้ยแบตจะหมดโทษทีครับ อืม โจสลัดโจสลัด โอ้โหยิงกระหน่ำสี่ลูกเลย ไม่อยา อ้า โอ้แรงมากเลยท่านผู้ชมดูยิงกระหน่ำหลายลูกยิงแรงอ่ะ เดี๋ยวเจอมังกรพี่คำรามนะ น้องรู้ไหมมังกรพี่เลี้ยงคือมังกรไร มังกรไข่แตกใส่หัว ยิงกระหน่ำอ่ะ โอ้โหอันนี้ก็แรงอยู่ มันยิงแรงมากเลยว่ะเวลยี่สิบอะ ยิงมันเพื่อนเอ๋ย ยิงกระหน่ำยิงกระหน่ำยิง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 กระหน่ำ อ่าอันนี้ก็ตัดอันนี้เป็นคลิปสุดท้ายเดมอำลาได้ นี่ดีเดอร์คลิกตาผมอ่ะ ไม่ใช่ตามมันนะ นั่นไง ทำไมมันเป็นแบบนี้ ลาก่อยยังไม่ลาสินะ ท่านผู้ชมอย่าบอกนะว่า อืม ดูดิรังแกผู้หญิงแต่คนเล่นเป็นผู้ชายไม่รู้หรอก อีสามตอนได้กี่มาตัวเบบี้เด เจาะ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 ลูวิวตุ้ม เป็นไง damage แรงกว่าอีก จะรอดไหมเนี่ยมันผมว่ามันต้องยิงผมก่อนแน่เลยเลือดผมเหลือนิดเดียว อะไรลูกพังตัว อย่าบอกนะว่า จบที่เดิม ลูกมันเกิดจากตรงไหนฮะ อ่าอยู่ใกล้ๆเป็นลูกสูงผมรู้ ลูกพิษ ถ้าเกิดยิงไม่โดนมัน อ่าอยู่ใกล้เพื่อน อ่ามันอยู่ใกล้เพื่อนมันอะโดนเฉยเลย ยิงกันนะ ยิงผู้ชายเลยนะยิงผู้ชายอยู่ตรงข้างๆเราเลยเพื่อนเพื่อนยิงมัน ไม่ใช่โดนเรานะ เอาแล้วไงถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายดูเลยแล้วก่อนสิ มันโมโหแล้ว อ่าท่านผู้ชม หรือไม่ถามท่านผู้ชมทำไมอ่ะโอ้ย อ่ะมันยังรุ่นนิวเคลียร์ไม่ แรงเหลือเกิน นี่มาดูรอบตัดสินกันด้วยครับผมอันนี้เป็นรอบรองชนะเลิศ รักษาแล้วก็ใช้ท่าไม่ตาย ถ้าที่ไหนล่ะ โอ้โห เหมือนท่าไม่ตายเลย รอใครวะนี่รอเบอร์สิบเก้า นั่นท่าไม่ตายนะ อ๋อนิวเคลียร์แล้วก็โมโห ว่าเออ โอ้โหเออไหลโอ้โหเออนานเลย เอาตัวลองหุ่นแล้ว ยิงโดนก็ไม่หายล่องหนเนี่ย อ้าวเหลือมาคนเดียวเหลือพี่สเปดคนเดียวโอ้โห เอาสเลมตกอือสเลมคนบอก อืมเกือบแล้ว อ๋อ กระสุนน้ำแข็ง อื ได้ทำไม่ได้ที เอ๊ะเพื่อนยิงใครอะ จริงมันต้องแรงขนาดนี้เหรอ โอ้โหมันแค่ตาอายแล้วจังยิงท่าแรง โอ้ยท่านผู้ชมดูถ้าเป็นผมผมไม่ใช้ท่าแรงนะ ว่าจะโดนตัวเองอ่า ศักยภาพ ทำไม่ได้ลูกนี้เป็นลูกอะไรอ๋อ โอ้โดนเดอร์คิกยังไม่ตายโอ้โหแต่ไม่รอหรอก เจอโจสลัดหญิง โดนนิวเคลียร์ไปโอ้โห ผมตายคนแรกเลย ผมตายคนแรก น่าจะเนี่ย ผู้ชนะได้เก๋บาบาปาลาลาลาเปเปเป นี่เดินร้านค้านึกว่าร้านค้ามีอะไรซื้อบ้าง หินวิเศษผูกเล่าเอาไว้เลี้ยวไม่ใช่ละ อะอะเฮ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  หินวิเศษผูก เล่าเอาไว้เลี้ยวเลขเอาไม่ใช่และหินวิเศษมีที่ไหน หรือว่ามี ท่านผู้ชมเคยร้องเพลง หินวิเศษมันมีแต่เชือก โอ้ยอะไรเนี่ยสาววุ้นอุ้ยปีกเทพมาร โอ้ อริปาซาเล เพื่อน อย่าบอกเขาว่า อยากจะ บอกไว้รู้ เพื่อนเวลสิบเก้าอ่ะกับเวลสิบเจ็ดเหมือนเรา เอาโดนมาใครเนี่ยโอ้โหคิดว่าไม่โดนใคร โดนเต็มเต็ม ปีเทพมารเวลสิบแปดเป็นสัตว์เลี้ยงมันผมนะท่านผู้ชม แหมท่านผู้ชมที่เคยเล่นแล้วก็ช่วยบอกด้วยว่าปีเทพมารหาจากไหนจำไม่ได้ ไม่ให้โดนเรานั่นเนี่ย เราไม่อยากล่วงอยาก ไม่ใช่แรงมากนะไม่ผมห่างกันแค่นี้ โอ้ยโอ้โหอย่างแรง ผมรอทำไมผมแบบว่าร่างกายเปราะบาง เฮ้ยบังอาจ อือ มา ทำไมอ่ะ ยิงกระหน่ำจะยิงโดนเลย นายยิงโดนเพื่อนมันมากกว่า เออถ้าเกิดยิงโดนเพื่อนเรานะ โอ้ยโดนเฉยเลย เนี่ยเป็นเจ็ดเขาทำไงโตกันเออแป๊บ ยิงกระหน่ำเลเวลสี่ เอาซีนจ้าว้าเมื่อกี้ผมพูดกับน้องครับผมน้องผมจะเล่นพัดลม เอ๊ทำ damage น้อยมากอ่าเหมือนจะเข้ากันแต่ไอ้ เป็นสิบเจ็ดลดเยอะกว่านิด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 เดียว เฮ้ตาเพื่อนผมแล้ว กระสุนถล่มดี โอ้โหเลเวลสามด้วยจำไม่ได้เป็นลูกกระสุนอะไร แรงมากเลย แรงมากเลยทำให้กระเด็น อ่าถ้าเกิดถึงตาผมก็ไม่รอดแน่ กระสุนถล่มดี เลเวลสอง ว้าวโอ้โหไม่ยอมแพ้ ลูกศรนี่มันทำให้ขยับอะ ถ้าเกิดไม่หลุม ตกหลุมรักเธอได้ไหมใจของอา กระสุนน้ำแข็งเลเวลสองนะครับผมโอ้โห ติ้ง โอ้โดนขาดจุ๊บเข้าไป ท่านผู้ชมเมื่อไหร่ตาผมอ่ะ น้อง ท่านผู้ชมเมื่อไหร่ถึงตาผมบอกหน่อย เดี๋ยวที่ โอ้ยโอ้ยเป็นลมแอะ โอ้ยโดนน้ำแข็งแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ยิง ดูอุตส่าห์ตั้งตารอการได้จริง อืม ไปมือหูเอาไม่ยิงอ่ะ โอ้โห ใครอ่ะ อืม ไม่ต้องตรงนี้โอ้แย่แย่แย่ โอเคมันไม่อยู่ ตอนนี้ตาเวลเอ้ยเวลสิบเก้าได้ยิงนะครับผม ยิงกระหน่ำเลเวลห้า ระวังอยู่แล้ว เกมนี้เล่นง่ายแต่ต้องดูทิศลมด้วยจะได้เล่นง่ายเดิม โอ้โหความแม่นยำเนี่ยมันอะไรโอ้ยตกหลุม อ่ะยังมีหลุมแบบนี้เหรอ ผมยังแช่แข็งอยู่เลยอะ ไม่ยายาโอ้ยกระเด็นตกเป๊ก <laughs> โอ้โหอยู่ในนี้อย่างเท่ เอออ๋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 อโอ้อ๋อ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  ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าผมมีอะไรถ้าไม่ตายไงล่ะ โอ้ถึงเมื่อไหร่ถึงจะผมเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า มา เออ ว้ายถ้าไม่ตายชาร์จ ชาร์จชาร์จ ไปเลยไม่เอา นี่แน่เป็นไง เลือดน้อยแต่ก็สู้ได้พอโดนลุมยิ้มกระหน่ำ กระสุนน้ำแข็งตัวไหมน่ะ อ่าลมพัดแรงมันจะพัดกับหลังให้นั่นไง แต่ก็ถือว่าเกือบนะ ไม่ไม่ นี่ครับเพื่อนจะให้ท่าไม่ตายหรือเปล่ามาดูกันอ่าช้าแล้ว ไม่รู้ว่าจะระเบิดเอ๊ะไม่รู้ว่าจะแรงไหม ชาร์จ โอ้โห มันยังไม่มันยังรอดมันยังรอดน้องโมโห ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมอย่าให้มันรอดบอกเลย อยากชนะไม่อยากแพ้ อย่าบอกว่ายิงเรานะเลือดเราน้อย อย่า อย่าไม่ฮ่าฮ่าฮ่าไม่โดนหรอก หลับนี้แล้วไม่โดนหรอกนะ เงี้ยวล่วงมา โอ้โหเวลาล่วงอย่างเร็ว อ่าเด้งเด้งเด้ง โอ้โหเพื่อนแม่นมากเพื่อน อ่ามันใช้ท่าไม้ตายแล้ว ต้องฝากความหวังให้ไว้ที่เลเวลสิบเจ็ด ทิ้งระเบิดโอ้โหชาร์จโอ้โห เธอมันมาโดนเรานะ มันรอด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  ทำไมดี เนี่ย ติดติด คนแล้วถึงแล้วคนแล้วโอเคจะให้ ไป เงี้ย ไม่ถึงอารมณ์แรง ไม่ผมอารมณ์แรงอุ้ยเพื่อนยิงให้สุดแรงๆเลย อารมณ์แรงโน โนไม่ต้องมาโน โอ้โห แต่ละคนนี่ฆ่าได้ครับ ผมฆ่าได้คนแรกไอ้ของชมพูฆ่าได้คนสอง แล้วอีกคนหนึ่งก็ฆ่าได้คนสาม เย้เย้ชนะแล้ว เพื่อน รับรับใครใครเชิญมา เนี่ย โอ้วิวอัพ ผมชอบ อืม ขุมทรัพย์คืออะไรอ่ะ อัพเลเวล อีกนิดเดียวอ่ะท่านผู้ชม อีกนิดเดียวผมซื้อปีกอันนี้ได้ละ นาฟ้าจำเลง นาฟ้าจำเลงกายไม่จำกัด ในผมจะซื้อของถาวรให้ได้แต่ผมไม่มาตังค์ สมาพันธ์ สาวน้อย สาวใช้น่ารัก อืมไม่น่ารักดี ซื้อเท่าไหร่หกร้อยบาทโอ้ยแบตจะหมดแล้ว อ่าแง่ แง่แง่ งั้นผมขอจบเพียงเท่านี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย บ๊ายบายนะครับ จุ๊บจุ๊บ